Line Stopper King Cobra Size L นะครับ เม็ดคู่นะ หนึ่งซองก็จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมด สิบ เม็ดนะ มีทั้งหมดกี่สีวะเนี่ย สี่ ห้า สีนะ น้ำเงินแดงเขียวเหลืองและดำนะครับ ไซส์ L ไซส์ L นี่ใช้กับอะไรใช้กับสายประมาณ สี่สิบ ปอนด์ ห้าสิบ ปอนด์นะครับ ใส่เข้าไปในสายเพื่อที่จะ stop ทุ่นนะ ไว้ตั้งทุ่นตั้งความลึกของตัวตะกร้อหน้าดินอันนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ผมสั่งมาโคตรเยอะเลยนะ อืม ก็ใช้ถือว่าใช้ดี แต่ว่าบางทีมันตีไปมันก็อาจจะมีแบบ line stopper มันรูดลงบ้างนะครับนะ แต่ว่าเท่าที่ใช้มาก็ถือว่า เป็นของที่ต้องมีติดเลย บางคนก็ใช้อะไร บางคนก็ใช้สายเชือก สายเอ็น สาย พี อี หรือว่าแม้แต่ยางถุงแกง เพื่อที่จะรัดเข้าไปในตัวสายเอ็นนะ เพื่อที่จะ ไว้ stop stopper หรือว่าหยุดทุ่นนะ ทุ่นลอยนะครับ ตั้งระดับอันนี้ก็ตามสะดวกนะครับ แล้วแต่คนจะใช้ แต่ผมซื้อแบบนี้ใช้นะ เพราะว่าถ้าสายไม่ขาด ถ้าสายไม่ขาดนี่ก็ใช้จนลืมเลยนะครับ ก็สำหรับผมเวลาตั้งทุ่นก็ใช้แค่หนึ่งลูกแค่นี้เองนะครับ ก็เวลาตีสายตีอะไรก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ติด ไม่ติดไกด์ไม่ติดอะไรพวกนี้นะครับนะ ผมก็ใช้ไซส์ L นะ เพราะถ้าใช้ไซส์เล็กกว่านี้เวลายัดเข้าตัวที่เป็นสาย เอ็น มันจะค่อนข้างที่จะ แน่นนะ แน่นเกินไป นะครับนะ เพราะว่าผมเวลาไปอัดปลาใหญ่ก็ใช้อยู่ไซส์อยู่ราวๆประมาณสัก สี่สิบ ปอนด์ ห้าสิบ ปอนด์ ผมว่ามัน matching กันนะ ถ้าไซส์ประมาณสัก สามสิบ ปอนด์อะไรเงี้ยอาจจะต้องเป็นใช้ M นะ ไซส์ M แล้วก็รัด ลดหลั่นกันไปตามส่วนนะครับนะ ใครใช้บ้างครับผม ใครใช้ยี่ห้อไหนบ้าง มาแชร์กันนิดนึงครับ